พาหมาน้อยสองตัวมากินนม <laughs> หมาน้อยสองตัว ปิดเทอมเนาะ ปิดเทอมหน่อยๆก็เอา แซ่บแซ่บ ร้านอิหยังก็ลูก ร้านนมวัวบ่ อยู่ข้างบึงเนาะ บึงร้อยเอ็ด ขอบคุณค่ะ มื้อนี้ลูกเลี้ยงแม่ <laughs> มื้อนี้พากันนั่งอยู่ข้างบึง หอโหวด คนมาแล่นออกกำลังกายหลายเนาะ บ่ทันได้ค่ำเดะ แต่ว่าหั้งคือมืดคักแท้บุ ตอนนี้อันหยังก็ 6 โมงครึ่ง หนูในกลางบึงคือเขาเจ้าคือประดับไฟสวยสวย แซ่บแซ่บ พากันสิมารับพ่อใหญ่อยู่สนามบินร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้อง บัดนี้เครื่องไฟของพ่อใหญ่สิมาฮอดทุ่มครึ่ง ตอนนี้มันก็เพิ่ง 6 โมงนิดๆ ก็เลยพากันมานั่งกินรองท้องก่อนจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจั่งสิกลับไปกินข้าวอยู่บ้านจ้ะ รับพ่อใหญ่เสร็จก็จั่งสิกลับไปกินข้าวอยู่บ้าน เลยพากันมานั่งอยู่ร้านนม อันนี้อิหยัง ขนมปังปิ้งเหรอ ปิ้งราดเนยเหรอ
อันนี้นึ่ง
พากันกินแล้วเนาะ อันนี้ขนมปังปิ้งราดเนย อันนี้ขนมปังนึ่ง ของหนูเอาหยังลูก เอานมเหรอ นมร้อน เพลงอยู่บึงเหรอ เขาเจ้าจัดอันนั้นเนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดอันลอยกระทงเด้
ถ้าเดี๋ยวจะ ไปเฮ็ดงานเนาะ กลับมาก็สิเป็นจั่งซี้ ตอนพาแม่พาน้องไปร้านกับข้าว ไปนั่งกินอิหยังต่างๆ
เบิ่งอันไฟโชว์แม่ลูก เขาเจ้าเป็นไฟแบบหลากสีนะ มันจะเป็นสีนั่นสีนี่ แต่ว่าอยู่ทางพุ้นเขาเจ้าสิเป็นแบบว่าให้เฮ็ดอันนี้นะ อันน้ำ เออ แม่น เฮ็ดน้ำตามจังหวะเพลง อือหือ บึงยามมื้อคืนสวยคัก จักมันใกล้สิเป็นงานเนาะหนูใกล้สิเป็นงานลอยกระทงแหม คนก็หลายคึกคักดี คนคึกคักดี <laughs> พากันมาเลี้ยงนมแม่มื้อนี้ พอดีล่ะพ่อใหญ่มาฮอด เครื่องซั่วมันสิอั่นว่าซั่วพ่อใหญ่สิออกมาก็สิประมาณเกือบ 2 ทุ่มพู้นล่ะ มาแบบเซอร์ไพรส์มากเลยว่าติ <laughs> เลาก็เพิ่งบอกแม่หว่างมื้อสองมื้อนี้เนาะเซอร์ไพรส์มาก <laughs> เลาสิมาจอบอีใดบุ <laughs> มาจอบว่าแม่ทะเลไถลบ่ว่าติ บ่ได้เอาทิชชู่ลงมาแต่อั่นรถนำเนาะลูก
อยากดีเพลง
หือ ว่างหั้นล่ะฝนริน
นมร้อนแซ่บ
หือ
นมร้อนแซ่บ
แซ่บแซ่บ ขนมปังเขาเจ้าแหมแซ่บดีนัวดี
หาแม่ มันจะเป็นจั่งซี้ล่ะ
หือ
ก่อนสิกินหยังต้องถ่ายก่อน
มันเป็นยุคเป็นสมัย ต้องถ่ายลงโซเชียลก่อนจ้ะ จักโมงจักยามแล้ว อั่น 6 โมง 6:40แล้วลูก เดี๋ยวเราก็สิได้ออกไป ถ้าไปรับพ่อใหญ่แล้ว เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาออกไปติดไฟดงไฟแดง เราต้องไปรอพ่อใหญ่อย่าให้พ่อใหญ่รอเรามันน่าเกลียด
แม่กินเบิดแล้วบัดนี้
กินเบิดแล้วอือ
มันเป็นจั่งใดแม่รสชาติ
นม นมเขาเจ้าก็อั่น นมเขาเจ้าก็อั่นนัวดี
เพิ่งเห็นเลาชงร้านที่เลามาสอนจั่งซี้
มันร้อนติลูกหล้าเลยกินช้า
เดี๋ยวไปล้างมือกับแม่บ่
บ่มีทิชชู่เลย
แม่ไปล้างมือก่อนล่ะ
ทิชชู่อยู่รถบ่ได้ บ่เป็นหยังเดี๋ยวแม่ไปซื้อทิชชู่อยู่รถก็ได้ พากันกินอันเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้สิพากันไปอันสนามบิน อันไปรอรับพ่อใหญ่ละ แล้วยายเอ๋ขอตัวขับรถก่อนจ้าพี่น้อง